สวัสดีครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับมาทำการทดสอบนะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ตัวนะครับ Ranger นะครับเป็นตัวที่กระโดดได้ 3 ตัวนะครับ มาทดสอบแล้วก็วิเคราะห์ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้นะครับ อนาคตนะครับ จะดีไหมหรือว่าจะตก meta ไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ถือว่านะครับมี 3 ตัวแนะนำนะครับ ที่จริงมี 5 ตัวนะครับที่กระโดดได้นะครับ ตัวที่ 4 กับตัวที่ 5 นะครับ ไม่ได้มีใน ID นะครับ แต่มีในID แยกออกไปนะครับ จะมีนะครับบางตัวมีไมเก้นะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับตัวอะไรนะครับเป็นลูกของเชโชมารูนะครับจำไม่ได้นะครับ เป็นลูกสาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูนะครับอัลเบโดกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่านะครับ skill ต่างๆ มันใช้งานดีนะครับ แล้วก็ความสามารถเหมือนจะโกงด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ติด meta นะครับ ความสามารถนะครับเป็นกระโดดนะครับทะลุอมตะนะครับทำ damage 3,000%นะครับ ติดชะงักด้วยนะครับ4วินะครับ แต่ไม่ติด meta นะครับ ก็ความสามารถน่าจะมีนะครับ ความสามารถเหมือนกันนะครับ barrier 4วินะครับ แล้วก็มีฟื้นฟูต่อเนื่อง 60%ของพลังชีวิตนะครับต่อเนื่อง 7 วินะครับ ความสามารถนะครับเป็นใบ้สายว่องไวด้วยนะครับ แต่เหมือนไม่ติดนะครับ ไม่ติด meta ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว I นะครับ ก็ถือว่านะครับมีความสามารถแบบสไตล์แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ติด meta นะครับ นี่นะครับ ก็ความสามารถมันไม่เป็น meta นะครับ เพราะว่า meta จะเป็นแบบเอเลนนะครับ แต่เอเลนนะครับที่เป็นสายหยุดเวลานะครับ แต่ก็ช่วงนี้สายหยุดเวลาก็เหมือนจะพังไปนิดๆนะครับ แล้วก็ตัวเอเลนนะครับ จะไม่สามารถยืนได้นะครับ มันเหมือนโดนลบอะไรไปนะครับ โดน nerf อะไรไปเยอะมากนะครับทำให้ตัวนะครับไม่สามารถยืนได้นะครับ เพราะว่าแค่นะครับ ปล่อยตัวออกมานะครับ ก็โดนแล้วนะครับ คือธาตุไฟมันแรงมากนะครับ ยืนไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังเป็นตัวที่ถือว่านะครับ ดีนะครับ combo ได้นะครับ ความสามารถก็จะเป็นนะครับกระโดดทะลุอมตะทำ damage เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ความสามารถตรงนี้นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ เป็น skill buff ที่ดีนะครับอมตะนะครับเกาะเลื่อนนะครับ 400%แล้วก็มีหลบ 60%นะครับ แต่ว่ากระโดดนะครับ ไม่ทันนะครับ แค่กระโดดไปนะครับ ก็ตายก่อนแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีความสามารถในการหยุดเวลานะครับ ที่ถือว่าเป็น combo ที่ดีมากๆนะครับ ก็ยุคแรก ๆ นะครับ ก็เป็นเอเรรีวายนะครับสองตัวนะครับ ที่จะ combo กันนะครับ หยุดเวลานะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเอเลนตก meta ไปแต่ว่ารีวายนะครับ ยังมีบางทีมเอามาใช้งานนะครับ เพราะมีความสามารถดีกว่านะครับ อันนี้ก็ ถือว่านะครับตก meta ไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ความสามารถนะครับฟื้นพลังก็ถือว่าน่าจะดีสุดแล้วนะครับ สำหรับตัวเอเลนนะครับ อันนี้ก็ผม เอาออกไปจากทีมนะครับ แล้วก็ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คือ collabo ที่มาใหม่ๆนะครับ เซนซอร์แมนนะครับ มันจะมีความสามารถเรื่องพรสวรรค์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าได้ตัวมานะครับ คือต้องได้ตัวเหมือนกันมานะครับ ถ้าได้เหมือนกันมานะครับ มีเดนจิหนึ่งตัว แล้วก็ถ้ามาบวก อีกหนึ่งตัวนะครับ มันจะปลดล็อกให้นะครับนี่ครับ2 3 4นะครับ ถ้าไม่ใช้ ตัวเดนจิก็ต้องใช้นะครับเป็น กบนะครับ กบ9ดาวนะครับ ที่เป็นตัวสีเหลืองนะครับ แต่ว่ามันหายากมากนะครับ ในตอนใหม่ๆนะครับ ถ้าอยู่ใน part นะครับ คือตรงนั้นนะเป็นชิ้นส่วนนะครับ คือต้องรวมได้ครบ10ตัวนะครับ จะสามารถ เอามานะครับ เป็นกบนะครับ กบ9ดาวมาเปิด ปลดล็อกได้นะครับ มันจะเป็นนะครับ คือมันเยอะมากนะครับ เงื่อนไขลำบากนะครับ ความสามารถก็นะครับ กระโดด ทะลุอมตะแบบต่อเนื่องนะครับทำให้กระเด็นถอยหลังแล้วก็ทำ damage 4,000%ก็คือนะครับ ดีกว่าทุกตัวนะครับที่มีอยู่นะครับ มีความสามารถก็ barrier อมตะนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นนะครับ combo แบบที่ถือว่านะครับ combo เพิ่มแร่1,000นะครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเคย ติด meta ไปแต่ยุคแรก ๆนะครับ ตั้งแต่นะครับตัว ลูกเชโชมารูนะครับโทวะแล้วก็เซสึนะนะครับ แต่แบบเก่าๆนู่นนะครับ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ ก็สามารถนะครับกลับมาได้นะครับใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าเป็น9ดาวนะครับ ถ้าเฮือกสุดท้ายนะครับ ก็ยังดีนะครับ หรือว่าฟื้นพลังก็ยังดี แต่ว่าแบบเฮือกสุดท้ายนะคือดีสุดนะครับ แบบ กระโดดไปนะครับ ตายนะครับ ก็ยังแบบฟื้นขึ้นมานะครับ ยืน5วิช่วยได้นะครับ มันดีนะครับ นี่ก็มาดูนะครับว่าการใช้งานนะครับ3ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ คือนะครับตัวใหม่นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเดนจิมันจะไหวไหมนะครับ เพราะว่าตัวที่ใหม่ๆนะครับเริ่มต้นยุคแรกนะครับ เหมือนจะเก่งนะครับ แบบ9ดาวยุคแรกนะครับ ก็จะเป็นนะครับบากีนะครับ คือเหมือน เก่งมากๆนะครับ เหมือน top มากๆ แต่ว่านะครับผ่านไปไม่นานนะครับ บากีนะครับ ความสามารถนะครับทะลุอมตะมีรี skill นะครับ damage แรงแล้วก็มีเพิ่ม แร่นะครับ1,000นะครับ เหมือนมาแรกๆก็ดีนะครับ แต่ว่าหลังๆมานะครับ เรื่องหลบเรื่องต้านนะครับ โดนลบหายไปหมดนะครับ แล้วก็ตายง่ายนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเดนจิจะโดนด้วยไหมนะครับ มาดูกันนะครับว่าการทำงานนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ ดูที่อัลเบโดก่อนนะครับ อุ้ย ที่จริงอัลเบโด น่าจะผิดนะครับ อัลเบโด buff หน้าป้อมนะครับนี่ครับมีนะครับ buff หน้าป้อมปกติอยู่นะครับ ดูนะครับการกระโดดนะครับ ก็จะตกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ กระโดดยากได้นะครับ มีตัวนะครับแทบจะบินแบบนานคุณตัวนะครับ ก็เป็นอมตะเลยนะครับ อันนี้ก็นะครับโดดถ้าแม่นๆก็ชนะได้นะครับแต่ ตัวนะครับถ้าน้ำนะครับนะครับตัวเป็นตัวเข้ามารอบๆมามันบางทีมันก็จะไม่ไหวนะครับ มีสองความมากด้วย ถ้าเป็นตัวนะครับ กระโดดนะครับ ทำ damage 9นะครับโจมตีเหมือนเดิมนะครับ ก็